เหรียญทองเหรอ
สบายดีพี่น้องสบายในยามแลงค่ะอืม นั่งให้ดี
อุ๊ยเอ้ย
นั่งให้ดีลูก
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ผลผลออกมาแล้วจ้าพี่น้อง น้องเท็นได้ที่หนึ่งค่ะร้องเพลง นี่ ยิ้มไม่หุบเลยนะ คะแนนได้เท่าไหร่ จะมาจะมานั่ง
อ่าอะไรนะ
นั่งให้ดีใส่เกงในไหมนี่
ใส่
เดี๋ยวลงมา
ไม่อันนี้มันเปื้อนอยู่นะครับนี่ไม่ได้
หนูร้องเพลงอะไร
วังน้ำวน
เอาลองให้ป้าลุงดูสิ
เย
นิดหนึ่งนิ้ดหนึ่ง อันนี้หนึ่งเลยเนาะ
อีดี้
คะแนนหนูได้เท่าไหร่
ฮะ เก้าสิบสาม
แล้วมีโรงเรียนไหนบ้างที่ไปแข่ง
เอ่อมันก็น่าจะมีอยู่หลายโรงเรียนแต่นี่ที่หนูเอามานะที่ไปร้องเพลงชาย ก็จะมีหกโรงเรียนนะที่ไปแข่ง ที่ไปแต่ที่จริงอะมีสิบห้ากว่าโรงเรียน
บอก
สิบห้ากว่าโรงเรียน
ว่าสิบห้าโรงเรียนที่ร้องเพลงเหมือนกันบอก
ไม่รู้อ่ะแต่ที่เห็นมาก็มีแค่หกโรงเรียน
อืม
มั้งแล้วก็มีหญิงด้วยลูกกรุงลูกทุ่งชายลูกทุ่งหญิง
บ้านไหนบ้าง มาทวงนี่กับหนูพี่แตง
ตัวอะไร ตัวอะไร
<laughs> ได้และรางวัลที่หนึ่งไง
ไอ้นั้นไม่มีลูกเข้าไปดูที่แมคโครเอา
ปู
เซล
ไม่มีขายเมื่อวาน
อะไรนะ
แซลมอนเหรอ
ไม่
ละไอ้
อ๋อไอ้
ปูอ่ะ
ปู
อาหารทะเลไม่มีขายเมื่อวานเมื่อเช้า
โอ้คนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้ว คะแนนในเก้าสิบสาม
เราอยากได้อะไรเป็นเป็นรางวัล
อยากได้อะไรเป็นรางวัล
วันเกิด อยากได้อะไรนะยังไม่อยากยังพูดว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์นะยายป้าไม่มีตังค์
ถ้า
<laughs>
อยากได้อะไรเป็น ยกเว้นมอเตอร์ไซค์อะ
ตุ๊กตาบูรพา
ยี่
ซื้อเลยตุ๊กตาหน้าผีนั่นน่ะ
ไม่เอา
เลี่ยน
อ่าอะไรอ่ะ
อยากได้ก็ไม่ให้น่าเกลียด
อืม <laughs>
อยากได้อะไร
อืม อืม
อยากได้อะไรรางวัลคนเก่ง
รองเท้าเสื้อผ้าก็เยอะแล้ว
รองเท้าเสื้อผ้าก็เยอะแล้ว
เดี๋ยวอยากได้ทองนะไป
เอ๊ะ
เบบี้ทรี
หึ
เบบี้ทรี
ยูทีหมายถึงอะไร
เบบี้ทรีอ่ะมันไม่รู้จักเหรอ
อืม
แพงนะเว้ย
อะไร
อันหนึ่งเยอะนะอันหนึ่งแพงนะ
อืม เออ
มันเด็กวัยรุ่นก็อยากได้เด็ก
มันเป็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 นแบบไหน
ก็โหลดดูในแอปในในนั้นดูในมือถือให้แม่ดูสิ
มันมันเป็นอะไรพี่เทน ในโรงเรียนไหน
ไม่อ่ะไม่เอาดีกว่าอืม อะไร
พอพอได้รางวัลที่เอพอได้ ผลออกมา
เค เอฟ ซีชุดใหญ่
เออ
เอาเลยกินให้หมดนะจะบอกให้
อืม เค เอฟ ซี ชุดใหญ่
อ่า
พี่น้องเอ้ยป้าไปใส่ป้าไปจัดไอ้นัก เค เอฟ ซี ชุดใหญ่
โอ้โห ชงนัว
ขอบคุณมันป้าลุงเนาะว่าอืมแล้วอย่าลืมรีวิวว่าน้องเท็นร้องเพลงให้เบิ่งเด้อว่าซั่นแต่ว่าตอนร้องเราบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องจ้าย้านมันติดเนาะ ติดลิขสิทธิ์เพิ่น แต่ว่าผลประกวดก็ออกมาแล้ว
ไอ้บ้านยายแตงไก่เยอะเลยจะเอาจากช่องแข็งมาเดี๋ยวทำ เค เอฟ ซี ให้
เออ ไอ้หม้อนั่นก็มีแล้วเนาะ
อืม อืม เรียบร้อยไปฟิวไปเดินเล่น
อืม
เอา ครูถามแล้วแล้ว
กิจกรรม
แล้วหนูครูหนูบอกครูว่าอะไร
กิจกรรมอะไร
ได้ถ้วยเหรอ
ไม่รู้
ครูบอกว่า อยากได้อะไรใช่ไหม
บอกว่าอะไรก็ได้
อยากว่าอยากได้รางวัลอะไรนะ ครูหาให้ก่อน ครูจะมาส่งหนูใช่ไหม อืม
ใช่ก็น่าจะ
นี่ไง หนูได้ที่หนึ่งนะ เก่งมากเลย คนเก่งของครู คะแนนได้เท่าไหร่นะ
เก้าสิบสาม
โอ้เดี๋ยวนะ โรงเรียนบ้านนาสามเกียรติประชา
เกียรติประชา
เกียรติประชาบ่
เกียรติอันเหมียวอะไร
คะแนน เก้าสิบสาม ชนะเลิศ อือหือ
ชายไงดูอันข้างบนสีแดง
ชาย ประเภทชายปหนึ่งถึงปหก
ว่างปสามขึ้นมั้งเข้ามา
อันนี้บ้านละหุงใช่ไหม
ละหง
ละหุง โอ้ย เนี่ย เก้าสิบเก้าสิบแล้วนะละหุงอ่ะ
อืม
เกือบแล้วหนูอ่ะ มีคนไล่ด้วยเห็นไหมนี่ พี่น้องมันกระตัวหน่อยน้องหนังสือ บ้านละหุงเก้าสิบ ทองรองชนะเลิศนะบ้านละหุงนะ
แล้วใหม่จะซื้ออะไรให้หนู
เอา
อืม แต่ป้าแตงบอกว่า เค เอฟ ซี
โรงเรียน
บอกว่า เค เอฟ ซี แล้วป้า ทำไมอ่ะ
แปดสิบอันนี้อะไรเนี่ย บ้านกระทมเดี๋ยวนะดูกัน
อ่ะกระทมอ่านะ
บ้านกระทมแปดสิบเจ็ด
อุ๊ย
บ้านปลอยเดินแปดสิบหก
เกออย่านะ
เอออย่า ทำน้องเก้อ
เก้อ
เก้อ
ระวังไอแอนเดอร์
น้องเต่า น้องเต่าดังด้วยน่ะโรงเรียนโรงเรียนน้องเต่าที่เมืองอ่ะ แปดสิบหก แต่บ้านละหุงบ้าน เกือบแล้วพี่เทนเลยอีกสามคะแนนน่ะเอง
อ้าว
เทนได้เก้าสิบสาม
อ้าว สกีโตส
แล้วลุงจะได้อะไร
อ่ะฮะ
ไม่ขอไม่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 ขอมากนะแม่ไม่มีอะไรให้
ฮะ
ลุงจะได้อะไร
เฮ้ย
จะได้อะไรจากแม่ ความรักนี่ไงหอมแก้มก่อน
ไอ้
เอาหอมแก้มก่อน เอาเร็วๆหอมว่ะ <laughs> หอมก่อน หอมไม่ดี แล้วทักไปบอกไอ้บ่าวหรือยัง
ยัง
ตักไป
โอเค
บ่าวจะให้อะไรรางวัลหนูหนูได้ที่หนึ่งร้องเพลงหกหกโรงเรียนเนาะ
อ่ะ
บ้านปอยเดินปอยปอยบ้านละหุงทางไปบ้านสวายพี่น้องจ้าเนาะ
อ๋อ
บอกคิดว่าพี่น้องเทนจะได้เพลงจะได้ที่หนึ่งเนาะเพลงอะไรนะ
ครับ
เพลงอะไรบอกป้าลุงดูค่ะ
พิมพ์ได้ที่หก
หืม
ไอพิมพ์ได้ที่หก
อืม อันนั้นระบายสีบอก
อ่าวัดพระระบายสี
โรงเรียนบ้านเราโรงเรียนอาสามได้ที่หก
ไม่วาดภาพระบายสีอ่ะอีพิมพ์ได้ที่หก
อืมว่าใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเป็นโรงเรียนอื่น
โรงเรียนอาสามได้ที่หก เดินตามรอยพ่อจ้าได้ที่หนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ได้ไปแข่งที่อื่นและเทนเอง
ฮะ
เอ้าเอ้าเอ้า หลุดเหรอ
เอ๊ะมันมัน ใครอันนั้นมา โหนโหน
เร็วๆเป็นไงไม่ได้รางวัลเลยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยหอมหน่อยการรางวัลคนเก่งอ่ะเร็ว
ไอ้ไม่
อ
เลยื
มรางวัลคนเก่งเนาะ
จะเอา เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรดีนะ ไก่ เค เอฟ ซี ประเตงจะให้ถังใหญ่แล้ว
ก็เลยมากินทุกคนไง
อืม
ปลาเผา ไหม
อือจะได้ปลาเผาจากแม่นะ
อืม
ป้าน้ำฟ้า หลานพี่ได้ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่จะบอกป้าน้ำฟ้าให้ จัดรางวัลให้ลูกจัดรางวัลให้หลานหน่อยค่ะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ ร้องเพลง
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าเลย
บอกว่า
อ่าฮะ
บอกว่าจริงยัง
ยัง
มาถึงบ้านมามาถึงบ้านยังพ้นพ้นพ้นน้ำสันออกพี่น้องจ้าก็ ครูฮาก็ส่งมาบอกว่า นี่แหละ ยิ้มไม่หุบเลยแหละ
ส่งมาตอนที่อ่าหกโมงสิบสาม
สิบหกนาฬิกา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หกโมง
สิบหกนาฬิกา
สี่
หืม
ไม่นอนไว้
ตะกี้ไอ้เกอร์มันจะงับประเตงอ่ะ
ไปตีมาอีก
จัดการมาเลย นู่นอยู่ใต้รถนะยายเลี้ยงจัดการมาเลย
โอเค
ดื้ออ่ะ บอกบ่าวยัง
ยัง เดี๋ยวมา
ไปไหนเดี๋ยวก่อนไปไหน
บางไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อน
ปัดตูดด้วย แกไม่ดีใจกับพี่เทนหรอ หึ ดีใจ ดีใจจนยิ้มไม่หุบเลยพี่เทนเนี่ยตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นของของรางวัล
อืมก็ครูบอกว่า จะได้รางวัลอะไรนะเดี๋ยวครูหาให้ แล้วหนูจะเอาอะไรรางวัลให้พี่เทนล่ะ
ทั้งได้เงินแล้วก็ได้อะไรด้วย
ได้เงินไหมล่ะ อืม ได้ถ้วย เกือบสมัวเป็นเขาไหลคะแนนคะแนนไหลเด้
มันที่ไหนพูดเลือดก็
เออเลือดพ่อมาแรงไง เออพ่อนกก็เคยได้ถ้วยรางวัล ชนะเลิศมาแล้วร้องเพลงเนาะ ในนี้ก็น้องเทนก็ได้พ่อมา ก็ดีใจกับลูกพี่น้องที่ได้รางวัล ชนะเลิศมาเนาะของอ่าโรงเรียนบรรณสามมีมีหกโรงเรียนไปแข่งขันเมื่อนี้ บ้านละหุงไงบ้านละหุงเก้าสิบน่ะ ที่เราไปไปตลาดเห็นไหม
น้องผม
เออละหุงน้องกกอ่ะ นำมาเก้าสิบพี่เทนเก้าสิบสามเกือบแล้วเหลืออีกสามคะแนนน่ะเกือบแล้ว <coughs> ดีใจพี่น้องเพิ่นบอกเรียนบอกคนนั้นเรียนบอกคนนี้และย่าๆเนาะ อยากกินปลาเผา บอกบ่าวแล้วบอก อืมบอกว่าไง บอกว่าไง
ไม่รู้
บ่าวครับหนูได้ร้องเพลงหนูได้ที่หนึ่งบอก
ช่วยพยายามมัน
ไหนบอกว่าอยากอ้าอยากได้อะไรซื้อเอง <laughs> อยากได้รางวัลอะไรซื้อเองนะครับ แล้วคนไปเชียร์หนูเยอะไหม
ไม่รู้
มาที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่
ลาแล้วเด้อพี่น้องอย่าดีแม่งเบ้อสุขุสุขนขอบคุณคอมเมนต์กำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้ายิ้มยิ้ม